สบายมาผม
วันนี้มัมมี่เป็นอะไรคะ
เป็นไม่สบาย
อ่าทางนั้นต้องกินยาอ่ะยาอะไรได้ยาอะไร
ยา องุ่น
ยาพารา
พารา
ฆ่าเชื้อ อ่ะกิน
ยาลูกไข้
อ๋อเออยาลดไข้ลดไข้ลดไข้อ่ะ อืมกินน้ำเลยค่ะ เร็ว จะอย่าอ้วกโชว์ไม่ได้นะ อ้วกโชว์ด้วยคนไม่ดูนะช่องหนูอ่ะ อืมกินน้ำเร็ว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  อ่าอ่าเก่งไหมคะ
เกม
อ่าต่อไปเป็นเป็นยาอะไร
ยา
ยานะ
ยาอะไรนะ ฆ่าเชื้อ
อ้าวโหเก่งมาก ยาฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับต้องกินต้องเขย่าก่อนเพราะเป็นยาตกตะกอนนะเอ้ยยาแขวนตะกอนใช่ไหม
ใช่
อ่ะมากินกัน
ข้อเก็บเก็บเลย
เออเออ
เก็บเลยเก็บเลยเอาโจไปเลยโจโจ
อืมอืม
ให้ให้เหรอ
เออ อ่ะมา
ให้พี่พี่มาสบายมาผม
อ่ะ กินเลย
หืมเสียอะไรเนี่ย
สีส้ม อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ไม่หก
อ่ะ
นะ
กินน้ำก่อนนะเดี๋ยว อืม อืมน้ำ อืม น้ำ โอเคกินน้ำ เร็วเร็ว ไปนอนได้เสร็จแล้วค่ะ
หายแล้วค่ะ ขอ
ฝากอะไร
ฝากไอบีมาไม่ใช่หอมมิ่งบายทูฮูมา
ไม่ใช่ฝากกดติดตามช่องมัดหมี่ Channel ด้วย
มี ชาแนล
โอเคอ่ะ
ชิเชอร์
บ๊ายบาย teacher thank you
มอร์นิ่ง
อืม ปิดเลย